สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนชาว Free Fire กันด้วยนะผมจะมาดูวันนี้ผมอยากจะมาดูร้านนี้ครับผมมันมานานแล้วแหละ แต่ผมยังไม่ได้มาดูนั่นเองนะครับผมแล้วผมก็ยังไม่ไปดูของใครด้วย มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับผม โอเคเซตนี้มีเซตอะไร ชุดแต่งงาน ใส่ไปไม่ได้แต่งกับใครใส่ไปเลย ชุดแต่งงาน ท่านี้เราเลือกมาก่อนนะครับ เอานี้แล้วกัน อันนี้ยังไม่มีอะไรให้เปิดเลย เอานี้ก็ได้เอาอันนี้ก็ได้ไม่เป็นไรถูกแพงไม่รู้เอานี้แล้วกันนะครับ โอเค เมื่อเราเลือกให้ครบทั้ง6อันแล้วเราก็จะ เข้าไปข้างในนะครับผม อันนี้จริงๆแล้วมันก็น่าเอานะอันนี้มันเอายากได้ยากกว่านะแต่ว่ามันไม่มีให้เรากดเราเอานี้ไว้กดก็ได้ โอเคผมยืนยันนะครับผมตัวนี้ผมมีแล้วนะแต่มันใช่อันนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมยังไม่มีนะครับโอเค เดี๋ยวกดเข้าไปดูก่อนว่ามันคืออะไรนะผมยังไม่เคยเข้ามานะกิจกรรมตัวนี้นะครับ โอเคยืนยัน เลือกตามนี้แหละอันนี้ ของ skin ปืนเกมอะไรเนี่ย สตรีมเมอร์โอ้ ชุดแต่งงานI heart you อะไรประมาณนี้ครับผมโอเคไปเลยชึง
Okay.
มันต้องใช้อะไรหมุนเพชรเหรอเนี่ยหมุน9เพชรครับอันแรกนะครับลองดีกว่ามันอยากลอง โอเคหมุนจับ9เพชรเอาไหมหมุนเลย ได้ตั๋วสุ่ม ได้กล่อง skin ปืนนะครับผม โอเคต่อไป49เพชรนะลองหน่อยละกันมันก็ไม่ได้แพงมากนะครับอันนี้ นะ แต่อันต่อไปจะแพงหรือเปล่าวะ ดูก่อนนะมันราคามีบอกไหมว่าราคาเท่าไหร่ครับวันนี้วันสุดท้ายนั่นเองครับผม11 กุมภานะครับ เดี๋ยวลองกัน ครับปั๊บ มีอะไรดีเปล่า49เพชรได้ท่าครับผมได้ท่าส่งหัวใจนะ คุ้มนะครับถือว่าคุ้มนะครับ พอเปล่า พอดีเปล่า นะครับ ก็มันมาจาก9เพชร49เพชรแล้วก็149เพชรนะครับ ถ้าอันต่อไปถ้าอันนี้คือ ง่อยครับ คือไม่คุ้มแล้วแหละแต่ว่าอันนี้ก็ Love Lollipop และชุดพวกนี้ก็คุ้มอยู่นะครับแต่ว่ามันไม่แน่ใจว่าราคามันบวกเพิ่มเข้าไปเท่าไหร่นะครับ เลือกรางวัลที่ท่านต้องการ 6 ชิ้น จากของรางวัลทั้งหมด 12 ชิ้นแบ่งออกเป็น 6 ชุดนะครับ สามารถเลือกได้เพียงชุดละ 1 รางวัลเท่านั้น เมื่อเลือกแล้วกดยืนยันเพื่อไปหน้าถัดไปนะครับ รางวัลที่ท่านเลือกจะแสดงให้ท่านหมุนหาโดยเริ่มที่9 diamond และเพิ่มขึ้นตามลำดับนะครับ มันจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ 149 เพชรนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้อันนี้ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้อันนี้ก็ถือว่าคุ้มนั่นเองครับ ตอนนี้เราหมดไปไม่เยอะเราน่าลองอยู่นะ ก็คือขอให้มันไม่ได้ไอตัว diamond นี้ละกันนะครับ ลองอีกสักทีก็ได้นะ ได้อะไร 1 2 3 อย่างนี้ก็คุ้มแล้วครับ โอเค ขอหมุนเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ปั๊บ ขอไม่เอาตัว diamond นะครับ คุ้มครับเพื่อนๆ ตัว diamond ไม่ออกครับผม ได้ Love Lollipop นะครับผม โอเค 399 เพชร ไม่เอาแล้ว ชุดแต่งงานไม่อยากได้อะ บางคนอาจจะอยากได้นะครับ แต่ผมถือว่าเท่านี้มันคุ้มแล้วครับผม ถ้า 399 เพชรผมนะครับ ออก diamond มันก็ไม่คุ้มแล้วนะครับ แต่ชุดแต่งงานผมไม่อยากได้นะครับ ผมเอาพวกนี้แล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดดู skin ปืนนะครับ ไปดูของที่เราได้กันนะครับผม โอเค แต่งตัวนี่ไงไม่ใช่ กล่องนี้ครับ กล่อง skin ปืนถาวรมาเถอะ นี่ไม่ถาวร <laughs> เดี๋ยวเพื่อน ไม่ถาวรนะครับผม โอเค เราแต่งตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเค มันมีท่าที่เราแบบได้มาคุ้มๆนะครับ ถือว่าคุ้มนะครับกิจกรรมนี้นะ ใครยังไม่เล่นก็ไปเล่นเถอะนะครับ คุ้มอยู่นะ เรามาแทนท่าไหนดี โชโชโชท่าไหนเราเบื่อแล้วเราก็เอามาแทนแล้วกัน ป๊าบป๊าบ เอามาแทนไอ้บูย่าเราเปลี่ยนท่าดีกว่า เราถอดก่อน บูย่า เราเอาท่านี้ไปเป็นท่าบูย่าดีกว่า นี่ เชิบนี่ไง เป็นท่าบูย่าไปเลยครับผม ส่วนท่าไซตามะก็เอาออกไปก่อนแล้วกันนะครับ
Don't underestimate me.
โอเค นี่ไง นี่ไง 49 เพชรครับ <laughs> แล้วก็คู่หูนะครับ ได้คู่หูอย่างไม่ตั้ง ได้ มันน่าจะเป็นแค่ชุดนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมไม่มีนะครับ นี่ได้แค่ skin นะครับ
Okay.
คุ้มนะครับ 149 เพชรนะครับ แล้วผมก็เหลือตัว <laughs> ผมยังไม่มีนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมีก็ได้ครับผม โอเค ได้มาก่อนแล้วก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับสำหรับที่เปิดได้เมื่อกี้นะครับ สะสม skin ปืน ได้ท่า I Heart You นะครับ แล้วก็ได้ skin สัตว์ ไม่ใช่ skin คู่หูเมื่อกี้นั่นเองนะผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ไปกดก็ไปกดนะครับ คุ้มอยู่ โอเค คุ้มอยู่นะครับ นี่นะ ตัวนี้นะ คุ้มอยู่ครับผม ต่อไปมันอาจจะไม่คุ้มแล้วก็ได้นะครับ ถ้ามันได้ตัวนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม สวัสดีครับ